YouTube Creator Academy หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ สิบสี่ หัวข้อยินดีต้อนรับสู่ วาย พี พี หรือโปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube นั่นเองนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพิชิตข้อสอบ YouTube กันนะจ้า เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ กดเข้ามานะครับ จะมีนี่เลย How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะฮะ จัดเต็มนะจ้า Line Official Account Series นะครับ เกือบ เก้าสิบ ตอน YouTube Series นั่นเอง แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ก็เข้าสู่หัวข้อกันได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งหัวข้อนี้ก็ไม่มีใบอนุญาตหรืออีกแล้ว โอ้ก็ต้องทำนะจ๊ะ ซึ่งไม่ยากครับ กดเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าจะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับสำหรับบทแรก บทแรกนะครับก็จะสอนว่าถ้าเรานะครับผ่านกฎสร้างรายได้แล้วนะครับ เราจะมีสิทธิอะไรบ้างนั่นเอง ส่วนมากนะครับเราก็จะมีการนะครับได้รายได้นะครับจากโฆษณานะเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามีผู้ติดตาม สามหมื่น คนนะครับ เราก็จะมีรูปแบบนะครับต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ เราสามารถมีระบบนะครับสมาชิกนะฮะเนี่ยเพิ่มสิทธิสร้างรายได้ มีสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ ถ้ามีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนเราก็จะขายสินค้าได้นั่นเอง ว้าว ไม่ล่ะนะจ๊ะ แล้วก็จะมีนะครับ Super Chat นะครับ แล้วก็ Super Sticker สำหรับเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็จะได้นะครับ เวลาเขาเข้ามาในช่องเราตอนที่มีพรีเมียมนะครับ ก็จะมีรูปแบบในการส่งข้อความสติกเกอร์ มีแบบนะสังคมนะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะครับ ไม่ยากนะครับ และสามารถขายตัวได้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เป็นศิลปินนะจ๊ะ ก็ต้องไปติดต่อนะครับกับ YouTube อีกนั่นเอง โอเค บทต่อไปนะครับ มีอะไรนะจ๊ะ หมดแล้วอ่ะ แค่นี้นะครับ ไม่เยอะ <laughs> นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ